ต่อมาอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกันย์ดูดวงรายสัปดาห์นะคะวันที่ 18 จนถึงวันที่ 24 กันยายน ปีพ.ศ. 2566 นะคะก่อนจะเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้กับ Channel เทียนมงคลจักรวาลเป็นมหาบุญบารมีกับตัวท่านเองด้วยนะคะเพื่อให้คนอื่นได้เห็นคลิปนี้นะคะ พูดไม่ทันขาดคำเลย The Sun ปรากฏ ชื่อเสียงการงานของท่านจะสว่างไสวนะคะแล้วก็จะมีชื่อเสียง ใครที่จะเปิดตัวทำการสิ่งใดนะต้องบอกว่ามันจะประสบความสำเร็จมากๆโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มีค่ะนะคะที่ใครที่ป่วยอยู่ก็จะหายใครที่จนก็จะหายจนนะคะแล้วก็จะได้มีโอกาสได้สร้างบ้านใหม่ได้มีรถใหม่แล้วก็ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็ทำสิ่งที่คุณทำมีคุณค่า ช่วงหลังจากเดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปีใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับ มีประโยชน์ มีความเป็นไทยนะคะ มีการเป็นให้สิ่งที่ดีๆกับคนอย่างเงี้ยมันจะส่งผลให้ดวงชะตาของคุณสูงขึ้นสูงขึ้นและก็เหมาะอย่างยิ่งกับในชาวราศีกันย์และถ้าใครคิดในเรื่องของการ เปิดตัวสินค้าการทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆหรือในการทำรูปแบบนะคะให้เน้นแบบไทยๆนะคะแบบโบราณแบบอนุรักษ์นิยมนะคะจะบังเกิดขึ้นจะดีอ่ะจะโฉลกกับในดวงชะตาของท่านมากๆนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องใครอยากจะมีชื่อเสียง เปิดตัวสินค้าเป็นเน็ตไอดอลนะคะหรือในการที่เปิดตัวทำการสิ่งใดก็จะมีชื่อเสียงนั่นเองเพราะฉะนั้น ชาวราศีกันย์เป็นอีกหนึ่งราศีที่จะพลาดไม่ได้ในการบูชาองค์พระคเนศในช่วงเทศกาลจตุรถีเพราะท่านเกิดในช่วงวันเกิดขององค์พระพิฆเนศนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เกิดในช่วงเดือนกันยายนนะคะต้องฝากดวงนะคะทำพิธีเพื่อเข้าถึงได้เข้าเฝ้าองค์พระคเนศให้ได้มีชื่อเสียง ให้ได้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะแล้วก็ดวงดีขึ้นอย่างปาฏิหาริย์ดีกว่าต้องใช้คำนี้เลยเพราะองค์พระพิฆเนศก็มีปางปาฏิหาริย์ แล้วอาจารย์สั่งให้ช่างปั้นปางที่เป็นคเนศเนี่ยก็คือพระยาไวยเนี่ยก็คือให้เราได้ขอโชคลาภกันด้วยนั่นเองนะคะเพราะถ้าเป็นปางที่ท่านเป็นมหาเทพใหญ่ๆก็จะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติซะมากกว่านะคะในเรื่องฤทธิ์เดชตอนนี้เราขอในเรื่องของ ความสุขนะคะแล้วก็ โชคลาภ เงินได้มาแบบง่ายๆคนเมตตาเรานั่นเองนะคะก็เป็นความโชคดีของในชาวราศีกันย์ค่ะ อ้อเคล็ดลับนะคะ เอาล่ะ ใครอยู่กันจน ครบทั้ง12ราศีอาจารย์จะอธิบายให้ฟังนะคะใครที่ไม่อยากมีปัญหาในเรื่องของบริวารนะคะใครที่ไม่อยากมีปัญหาในเรื่องของบริวารนอกจากการบูชาองค์พระพิฆเนศแล้วนะคะในการปรับฮวงจุ้ย บ้านเรือนของท่าน เมื่อท่านหันหน้าเข้าหาบ้านของท่านเองนะคะ ซ้ายมือของท่านท่านหันหน้าเข้าบ้านซ้ายมือของท่านห้ามมีน้ำนะคะเพราะจะส่งผลทำให้ ลูกน้องของท่านเนี่ยบริวารของท่านเนี่ยสร้างปัญหาให้กับท่านได้เพราะฉะนั้นใครที่ต้องเลี้ยงคนใครที่จะต้องมี บริวารใครที่จะต้องมีคนในใต้การปกครองก็พยายามหลีกเลี่ยงตรงนี้นะคะเป็นเคล็ดลับดีๆจากอาจารย์เจนที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันทีนะคะก็ฝากประมาณนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะปราศจากอุปสรรคทั้งปวงร่ำรวยรุ่งเรืองโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาลนักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาลดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต